สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะยูสวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้ำใจที่คอมเมนต์ทักทายกันนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ช่องยูมารุมฮักนะยูขอบคุณมากๆนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการคำนวณรายวันมาฝากนะคะ ตั้งแต่เช้าถึงสามรัฐและดาวนะคะ ก็คือ เป็น นิเคอิเช้าบ่ายฮั่งเส็งเช้าบ่าย จีนเช้าบ่าย แล้วก็ไต้หวันเกาหลี ลาวสตาร์ลาวพัฒนาฮานอย เฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี เยอรมันอังกฤษรัสเซีย แล้วก็ ดาวโจนส์นะคะนำมาฝากเนาะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละประเทศนั้นๆนะคะ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆก่อนการลงทุนทุกครั้ง การลงทุนทุกครั้งมีความเสี่ยงเสมอนะคะ ไม่มีใครคำนวณและให้แม่นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มีเข้ามีหลุดเสมอนะคะ ไมเลิฟเจเจหรือช่องยูมารุมฮักนะยู ไม่มียานวิเศษใดๆนะคะ ที่จะรู้ล่วงหน้าได้ว่า จะมาตัวไหนนะคะ เป็นแค่การคำนวณแนวทางนำมาฝากนะคะ ตามสูตรของ My Love เนาะนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ให้หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะฝากกดแชร์แล้วก็ นะคะคอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ ในคลิปนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ ของวันศุกร์ My Love J จะไม่ไม่ไม่ดูนะคะ เดี๋ยวมาเรามาดูกันเลยสำหรับพรุ่งนี้เลยเนาะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ นี้เช้าให้เด่นแปดห้านะคะ ก็จะ จับคู่ให้ตามนี้นะคะ ถ้าไม่ชอบที่จับให้ก็ลองเอาไปจับกันเองนะคะ ทุกคนเนาะ ส่วนนี้บ่ายเด่นแปดหกนะคะ สูตรทุกสูตรให้ทุกคนพิจารณาดีๆนะคะ เพราะว่าสูตรของ My Love J มีทั้งเข้าทั้งหลุดนะคะ ไม่คำนวณ มันไม่ได้เข้าทุกสูตรนะคะ ทุกคนเนาะเพราะ My Love J ไม่ได้เก่งนะคะ ห้างเช้าเด่นหกสองนะคะ คือช่องยูมารมฮักนะยูไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรค่ะ แต่เป็นการคำนวณตามสูตรและนำมาฝากนะคะ เต็มที่กับทุกสูตรค่ะ แต่มันไม่รู้ว่ามันจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ทุกคนเนาะ ว่าไปตามสูตรนะคะ ห้างบ่ายเด่นหนึ่งสองนะคะ มาต่อกันที่ จีนนะคะ จีนเช้าไต้หวันเนาะนะคะ อันนี้ก็คือของวันศุกร์กันเนาะนะคะ ก็เห็นไหมคะ มีเข้ามีหลุด มาดูจีนเช้าของ พรุ่งนี้นะคะ คือยี่สิบเก้าเนาะเด่นสามสี่นะคะ จีนบ่ายเด่นสี่หนึ่งค่ะ ไต้หวันเด่นศูนย์หนึ่งนะคะ เกาหลีเด่นเจ็ดสี่ค่ะ ลืมกลมให้นะคะ คำนวณรีบรีบแล้วก็ลืมขีดเส้นใต้และกลมให้นะคะก็คือเด่นเจ็ดสี่เนาะ มาต่อกันที่ลาวสตาร์นะคะ ลาวสตาร์วันนี้ก็เข้าตัวเจาะๆเลยนะคะ สองศูนย์นะคะ เนาะ ก็เข้าตัวเจาะไปนะคะ ก็เข้าติดสองวันแล้วนะคะสามวันสิวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกก็เข้าเนาะ ยี่สิบเจ็ดก็เข้ายี่สิบแปดก็เข้านะคะดูพรุ่งนี้ต่อค่ะว่าพรุ่งนี้จะเข้าต่อกันไหมนะคะ พรุ่งนี้ให้เด่นห้าสองนะคะ ตัวเด่นคือห้าสองเจาะตามนั้นนะคะ ไมค์เล็บเจพูดเบาหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าลูกนอนอยู่เนาะ รบกวนลูกนะคะ ลาวพัฒนาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะเข้าเจาะสองหนึ่งเนาะแล้วเข้าตัวรองสองนะคะ เรามาดูของ พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ ลาวพัฒนาให้เด่นสองเก้านะคะ เด่นสองเก้า เรามาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้ จะมา จะเข้าไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะทุกคนมาต่อที่ ฮานอยกันนะคะทุกคนเนาะ ฮานอยวันนี้เป็นไงบ้างเนาะเดี๋ยวเราดูฮานอยวันนี้ก่อนนะคะ วันนี้ฮานอยเข้าสองรอบหลุดสองรอบนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจเข้าตัวเด่นแปดนะคะ ในสูตรมีแปดหนึ่งแต่จับให้ไม่ได้เนาะพิเศษหลุดนะคะ ส่วนปกตินี้เข้าตัวเจาะห้าเจ็ดนะคะก็คือตัวที่กลมให้เนาะแต่ว่าตัวเด่นหลุดนะคะ วี ไอ พี นี่หลุดนะคะทุกคนไม่มานะคะ ก็คือเข้าสองรอบหลุดสองรอบนะคะมาดูเฉพาะกิจพรุ่งนี้นะคะเด่นห้าศูนย์ค่ะ ต่อด้วย ฮานอยวีพิเศษค่ะพิเศษ จะไปวีสละพิเศษนะคะเด่นเก้าสองค่ะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะทุกคน หมายรูปเจทำคอนเทนต์ ลงนะคะ ยังไม่มีเวลาไปไลฟ์สดไลฟ์อะไรเลยนะคะทุกคน ทำงานเนาะมาดูกันต่อค่ะ สำหรับปกตินะคะ เด่น สามสอง หมายเลขเจ ให้ตัวเดียวกันเหมือนวันนี้นะคะทุกคนสูตรมาตัวเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าพรุ่งนี้จะมาตัวที่เจาะให้นะเพราะว่าเมื่อ วันวันนี้ให้เก้าสองสามนะแต่พรุ่งนี้จะให้เป็นเก้าสามสองเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้สูตรจะมาไหมนะคะสำหรับปกตินะคะแต่วันนี้ก็เข้าตัวเจาะนะคะก็คือห้าเจ็ดนะคะทุกคนเนาะ มาต่อกันที่ วี ไอ พี นะคะเด่นสามหกนะคะ วี ไอ พี นี้หลุดมากี่วันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นไงคะ วันก่อนนี้มาอยู่เนาะแต่ว่าเมื่อวานนี้หลุดวันนี้หลุดนะคะ เรามาดูกันพรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้จะมาไหมนะคะเด่นสามหกนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่รอบดึกกันนะคะรอบดึกของเราก็คือเยอรมันอังกฤษรัสเซียดาวดาวเมื่อวันศุกร์หลุดนะคะก็คือเช้าวันเสาร์เนาะ นะคะแต่ว่าที่เหลือก็เข้าอยู่นะคะทุกคนเนาะ เข้าตัวเด่นบ้างตัวรองบ้างนะคะแล้วก็เข้า เอ เด่นทั้งสองตัวนะคะ เนาะหมายเลขเจลืมเขียนสีนะคะสีก็เด่นนะคะแต่ว่าจับคู่นี้ไม่มีเนาะก็เข้าเด่นอย่างเดียวนะคะ เรามาดูกันที่เยอรมันนะคะให้เด่นศูนย์เจ็ดนะคะ รัสเซียเด่นหกสองนะคะ พิจารณาให้มากๆนะคะทุกคนดูกำลังของตัวเองเป็นหลักนะคะ เราอย่าทำอะไรเกินกำลังของตัวเองนะคะมันจะทำให้เราเป็นทุกข์เนาะ นะคะอันนี้เอามาเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่นะคะทุกคนไม่มียานวิเศษนะคะ อังกฤษเด่นเก้าแปดนะคะ มาต่อกันที่ดาวค่ะเด่นหกเจ็ดนะคะดาว เพราะ My Love เจ คำนวณตามสูตรของ My Love เจ เนาะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็ครบแล้วเนาะสำหรับ นะคะ รายวันการคำนวณรายวันพรุ่งนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะคิดหวังสิ่งใดสมพรปรารถนาทุกๆประการนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ให้ประสบผลสำเร็จทุกๆประการนะคะโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนเจอกันในคลิปหน้าพรุ่งนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ